จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในตอนนี้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่งผลให้จังหวัดสิงห์บุรีได้ตั้งด่านตรวจคัดกรองโควิด -19 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสิงห์บุรี เห็นชอบตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสิงห์บุรี ให้จัดตั้งด่านตรวจเพื่อสุ่มตรวจคัดกรองประชาชนพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดนะคะคนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี รวมทั้งเฝ้าระวังหรือสังเกตอาการของผู้เดินทาง และพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดต่อโรคโดยการตั้งจุดสุ่มตรวจโควิด -19 จำนวน 2 จุดนะคะ คือจุดด่านตรวจบริเวณยกต่างระดับสิงห์เหนือหมู่ 1 ตำบลบางมัน อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี และจุดด่านตรวจบริเวณตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน 2564 จนถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ทางนี้ได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหาร ขนส่งจังหวัดสิงห์บุรี สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี แรงงานจังหวัดสิงห์บุรี อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และสมาชิกกองรักษาดินแดน คัดกรองรถที่มาจากจังหวัดนะคะ ควบคุมสูงสุด ตรวจวัดอุณหภูมิและลงทะเบียนประวัติผู้เดินทาง เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของบุคคลนอกพื้นที่ที่เดินทางผ่านเข้าออกในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ